เอาเด้กับเพิ่นตั้งมาละบ่ดึกมาเดี๋ยวเสียแม่ห้องเมาดึกมาเดี๋ยวบ่เสีย
นอคุณ เอาละฮะนี่จังว่าสาธุเด้อข้าขอโนบน้อมนิ้วถวายวาดบังคมขอให้สมใจนึกผู้ที่มาลำลองขอให้เสียงของข้าได้ยินไกลไปทั่ว ย่าไม่อยู่ฟ้าเหลียงเยี่ยมพอลงขอคุณโนเจ้าครูบอกประสอนสั่งขอให้มาเรียมกับพระโกงขาเบียนลำละปนำทั้งกับพอได้ทำยาปาดสาธุเดือละปนักปัดจะพอหลิงเยี่ยมพอลงละสมองของกะเจ้าไว้อะไรเรื่องวินเดือเดกะกะชีแบนละพอไรเรือเรื่อง สาธุเดือลำตูมวัดกะจะให้เป็นกรรมลำในธรรมก็จะให้เป็นบาปไปมาห้องกับพยานไว้ใส่สมสะเดอคุณเดือสมองโบกับพยาตาเสียง ให้ได้ยินมันลำขับวันลำนักเอวสาธุเดือขอคิดนอนนอตาพองโตสุขสิวังขอฟังคิดกันคุณพระธรรมกำเหลี่ยมให้เรือเวลามาทิ้นอยู่ขจารีเล่นนางไก่ขอให้ได้ผสมดังใจปองขอให้ได้สมดังใจปองละสมองข้าอะไรเรื่องประตุนจริงจะได้มีค่าของเดียวไหนละพอกันเตียงยังไหนเตละไกไว้เร็วบ่ถอยทางหัวคิดกันยันนอพอต่อยตำขึ้นคนไหนดื้อแม่ละพระสูงหัวของหมดที่มาลำนองสะบองละก็ขาไว้ปั่นมาเองคุณดื้อแม่คนในแหวนนั้นแต่พอคงดวงบ่ปันนับแต่ละพอกันแทงทางอะไรนับยันละพอกันแทงทางไหนตอนนั้นดื้ออะไรไปขืนละพอวันแนงกันลำโนจะคุณลำจะพอเทียมไข่ยาได้คอยมาเด่นก็พระเจ้าผ่าลง ใส่หัว อย่าเฝ้าเศร้าพ่อไป เอาละฮะนี่มือนี้เป็นบ้านเต่าละเอาบุญคุณพ่อคุณมาซ่องแรงเต็มภูมิหัวสนาม ให้เฮาล่ำเบาไว้สักวัน อย่าฝ่าเป่าให้แข้งขึ้นก่อน มันสิบ่จังหวะมันสิบ่พอดีกัน คนไหลมาทางน้ำห้องโหบุญด้วยเด้อคุณของผมบทที่ลำฟังนี่มาทับดีบ้าแล้วก็เสเหรียญดังโลเรือเอตาฟังโตมือปะก้อยกองใส่บุญว่าทั้งผมหลับว่าแม่นในแล้วเท่าแก่กะดีใจเป็นไผ่ไผ่เนี่ยก็ยินดินอยู่กับก็ที่หากินใส่ประตูประตูเขาลำคำมวนคือตอนประกาศศรัทธาเนี่ยเขาต้องเหลียวเบิ่งคนฟัง เดี๋ยวมาเหลียวเบิ่งหมอแค้นอย่ามาเหลียวเบิ่งหน้าหมอลำผู้หญิงเขาต้องเหลียวออกไปกว้างๆ ว่าแต่ละ
สมควรเด้อพี่น้อง
สมควรเด้อว่าเป็นหลักพี่น้องหมอแค้นก็คือกันเด้อให้เขาใหญ่ซะก่อนแล้วค่อยเป่าน้ำฝน อย่าเฝ้าขึ้นพร้อมกันจังหวะมันสิบ่มันบ่ถือกัน สมควรเด้อว่าเป็นหลักพี่น้องมาเด้อที่เราฟังคักคักหรือบอกเจ้าอื่นเสียละเที่ใจภายหลังมาแต่ฟังลำหน่อยผู้ฟังลำของผู้สิทธิ์สีก็เกิดบุญเดือเบียจะเกิดจังพ่อมานะข่อยเทระยานผู้เรามาฟังละพ่อแม่นดูที่ว่าให้อะไรบุญหลายคนสังวานสังวานมาคิดเสียอะไรละพอเห็นหนอดคุณว่าจะฟังวันนี้คันเดอมาฝูงเจ้าจักเพิ่นละก็เจน เขาก็ออกมาฟ้อนเท่ากันก็ได้ เอาเรือกับผู้อยู่เรือนผู้ข้าให้พ่อหินประสูคุณให้เด้อเรียมาปุดปั๊มพ่อแม่บุตรตังอาตมาฟังสัพพะเทวเดียวปีนี้ยืนหลักที่ปีหลักข้ามาฟังสารอย่าได้ปากคิดงามเดือละฟังอยากเป่าสเตียหันหน้าฟ้าฝนตุนดกกันทนตุกับปะเดละกันเผาหัววุฒินี้เรือสะโอตนละปะเดละสัมปันมาพระกะไปหาคำพระเขียวเงินบุญธรรมพออยากกะปุ่มบังมัน มารับมาของรถฟองอาปะเฮินจังพงขอตุนตาสวดแม่นมันรอออกจะเหมือดดิดออกเตือลงออกจนดิดพอแห้งจากกะลงผู้บอกบาดเจ็บสุมใจจะละรอได้หันหน้าประมักกันละบ้ามให้บ่กินทุกทุกสิ่งบ่ได้ว่าไปหมดให้คนที่นั่นแม่นตดตัวละว่าลำคืนนี้ผู้ใดดีละก็แม่นเฮ็ดถึงกับสัทธายาพอโอละรอหันนี่พอดีให้เบิ่งเอาโอละนะหันนี่พอดีให้เบิ่งเอา เนี่ยว่าเท่าสีลงให้เขาเน้นเสียงลงแบบนี้ เดี๋ยวเอาละนะฮานี่ดีให้เบิ่งเอาเอาละนะฮานี่ดีให้เบิ่งเอา มันบ่เน้นเสียงมันบ่เน้นคือบนเท่าสีลง หมอแค่เดี๋ยวแค่นี้ไปก็ฟ้อนเอาเป่าไป เอาก็ฟ้อน อ่ะอันนี้ยกแรกแขกบานใบโอโยคู่สิทธิ์น้ำบอกอน้ำคู่เป่าทั้งน้อยหมอแคน เฮ้ย
ผมตื่นเต้น
เต้นได้อย่างบริจาคลำเนาะ สิทธิ์น้ำบอกอน้ำคู่ หมอลำกะต้องมีคู่ หมอมวยกะต้องมีคู่ใส่ไส้กะต้องขึ้นคู่จังสิได้ปลาน้อยคือเขาเว้าเล่นนี่ล่ะ บ่ต้องตั้งใจ เขาเว้าเล่นได้ ถ้าผู้ใดความตายผู้นั้นดีไปบ่ได้คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้เลี้ยงมาผ้าใหญ่เพื่อที่ว่าเตรียมผีเขาเตรียมเจ้ายืนอย่าเป่าบืนตัวไปพูดคนน้อยก่อนสิสุขสิต่อต้องมีคู่มีบาต้องกับใบพันท่านบผามันจังแมนลูกเต้าลืมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้ากะต้องมีกับปู่ว่ามีน้อยมีหลาย แบบว่าเตรียมเบ้าเตรียมล่ำจังซี่นะ คนดีไปใส่กับปตาละพอคนดีกับใส่บ่อึดตะมูอย่าเฝ้าโลผิดเหตุผิดข้องเหตุตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นคนปอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นมาเรียนนำบ่เพิ่นว่ากอนำคู่ผู้นั้นหนูผู้นั้นใดเถิดทุนไว้กะจังดี กะจังนี้ คุณครูบาอาจารย์สอนรู้จักกันจักนี้ทุกสิ่งบ่เคยเสีย บ่แม่นสีลืมผู้ถือทุนบูชาไว้ ผู้ลำคนสอนลำดีแล้วเรื่องความลำบ่ตั้งเตียงลำเป็นที่ซื้อเสียงแต่คนสอนให้เว้าคมบ่ว่าเดียวเราส่วนตัวผมไม่ว่าคนเก่าเราดูถูกเสียหายจังว่าสาธุเดิม คุณอาจารย์น้ำเนียมว่าซองทั้งน้อยเห็นแกง ให้เป็นแสงเทียนไตเข้าหันใจอิ่มแบบ ให้เป็นแสงเทียนไต ว่าแสงไฟแกงสว่าง ให้คุณพอนำทางเป็นแสงไฟนอส่องแกงว่าลำลอง เม่นมดีว่าลำลอง เม่นมดีว่าเด่นนอง โอ้ย น้อง เฮ้ย น้อง เนี่ยแค่หน่อยเขาจำเสียลงแบบนี้เลยขันสมมุติว่ามันลงอย่างโอ้ยน้อย โอ้ยน้อย โอ้ดำแต่สกอนบ่นี่คือปวดแท้คือได้ขี่รถขั้นกวดแต่คนนี่ ผู้นึงไปขี่รถเป็นขั้นละ10 ล้านเพื่อมาลูกน้องก็ได้ โอ้คือปวดแต่ว่าอ่ะอันนี้ยกแหลกแหงมันเอายาหม้อแค้นไป เอาละ มาเมื่อตัวกับเคยได้ลำเกียมพามาครับดีจังไดซัวจังไดก็ได้เฮ็ดเต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ย เอาเออผมนี่แหละครับเสือมาสั่งมั่งหน่อยหรือเสือมาเข็นคนรับเด้อแม่ละบารุนพ่อแห้งแต่ไงกินคนเบา เป็นยังไงวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาเข้ามา
ตัวมา กำลังซุ่มนุ่มลูกน้อง
ว่าเป็นรถท่านนายกทางไหนไหม
ก็ได้ขี่รถขั้นโก้แต่ว่าจนลงไว้ วานมือปืนมาจะใส่นอกบัดนี้คือโพดแท้ว่า
พอดีเห็นไลฟ์สดของไอ้ พี่ยศชัยมันกับพวก
เอาถ่ายรูปไปแล้ว
ครับ